แต่ว่าอุเทนถวายเขายังไม่ได้บทสรุปนะพี่โพส
เขายังไม่ได้บทสรุปเซเขาเดินประท้วงกันวันนี้
ก็นี่ไง
ใช่ก็นั่นแหละใครที่กลับบ้านหรือไปแฮงเอาท์ต่อเส้นทางจราจรแถว อะไรนะจุฬา
สยาม
นะก็ระวังเพราะว่าคนมันเยอะเนี่ยเพราะ
ค่ะ
ครับ
ว่าคนออกมาประท้วงเพราะมีกลุ่มนักศึกษาอุเทนถวาย 3,000 กว่าคน
โอ้โห
อืม
เขาเดินขบวนกันนะครับเขาเดินขบวนกันเพื่อยื่นหนังสือคัดค้านการย้ายอุเทนถวายออกจากพื้นที่เดิมหลังจากศาลปกครองสูงสุดมีคำสั่งให้ย้ายไปอยู่ที่วิทยาเขตอื่น
ค่ะ
ซึ่งแต่ช่วงเดือนธันวาปี 65 เนี่ยคือเขาสั่งให้ย้ายตั้งแต่ตอนนั้นแล้วเพราะว่าก่อเหตุวิวาท
ค่ะ
ทะเลาะวิวาทกันประจำนะครับ
อืม
ค่ะ
กับอีกโรงเรียนหนึ่งที่อยู่อีกฝั่งตรงข้ามนะครับ
มันก็มีผลกับโรงเรียนรอบข้างไง
ครับ
ใช่แล้วก็ทำให้แบบผู้คนที่เดินแถวนั้นก็กลัว
ระแวง
ระแวงอะไรนะครับจนส่งผลกระทบต่อโรงเรียนแล้วก็พื้นที่รอบข้างนะครับ
จ้า
เริ่ม นักศึกษาเขาเริ่มตั้งขบวนกันตั้งแต่วันนี้ตอน 9 โมงครับซึ่งในขบวนจะมีการถือป้ายข้อความ
ค่ะ
ครับ
การคัดค้านย้ายอุเทนนะครับพูดปราศัยบนรถ
อืม
ถึงที่มาของการก่อตั้งอุเทนถวายและเหตุผลของการคัดค้านการย้ายออกจากพื้นที่นะครับ
ครับ
พร้อมย้ำว่าที่ดินของอุเทนถวายเป็นที่พระราชทานไม่ได้ใช้เพื่อพัฒนาการในเชิงพาณิชย์
ค่ะ
นะครับเพราะอยู่ใกล้ๆกับเตรียมอุดมกับ
มีเตรียมอุดมมีปทุมวันป่ะตรงนั้นน่ะ
ไม่ปทุมวันอยู่อีกฝั่งหนึ่งมีจุฬาเตรียมอุดมแล้วก็
ใช่ไหม อุเทนถวาย
อุเทนถวายนะฮะทีแรกไปยื่นหนังสือที่สำนักงานจัดการทรัพย์สินจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและมีการตั้งโต๊ะอ่านแถลงการ9ข้อเรียกร้อง
จ้า
มีเนื้อหาโดยสรุปขอให้จุฬาหยุดเปลี่ยนพื้นที่เป็นเชิงพาณิชย์หยุดปัญหานี้ด้วยการจดทะเบียนโฉนดที่ดินพิพาทให้เป็นสาธารณสมบัติของแผ่นดินนะครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วไปต่อที่กระทรวงการอุดมศึกษานะครับขอเข้าพบคุณสุภมาศรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุดมศึกษานะครับเพื่อยื่นหนังสือแล้วกดดันว่ารัฐมนตรีไม่มารับหนังสือด้วยตัวเอง
ค่ะ
กลุ่มผู้ชุมนุมชนบางส่วนจะปักหลักนอนค้างคืน
นี่
ว้าว
เพื่อเรียกร้องจนกว่าจะได้มอบจะได้หนังสือเพื่อจะได้มอบหนังสือให้ท่านใช่
จะได้มอบหนังสือ
อ่า
จากนั้นก็แยกเป็น2กลุ่มนะครับกลุ่มแรกก็ประมาณเกือบ 2,000 คนนะครับ
ครับ
ไปปักหลักที่ลานประชาชนนะครับหน้ารัฐสภาเนี่ยโอ้นะครับแล้วก็เพื่อยื่นหนังสือ
โอ้เขาก็รวมกันได้เยอะเหมือนกันนะ
เยอะเนาะ
ถึงนายวันมูฮัมหมัด มัดนอนะ
นอมาทานอมาทา
<coughs> นอมทานะครับประธานรัฐสภาและประธานสภาผู้แทนราษฎรนะครับ
ค่ะ
ครับ
อีกกลุ่มที่เหลือไปทำเนียบรัฐบาลเพื่อเข้ายื่นหนังสือถึงนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรี
ค่ะ
ครับผม
ซึ่งนายธนัทวชิรบรรจงนะคะเป็น
วชิระบงกฎ
วชิรบงกฎขอโทษค่ะดิฉันนึกถึงผู้บริหารมากไปหน่อยค่ะ
โอ้ พี่พศอ่านปุ๊บพี่เป็กกี้กับแกพี่เป็กกี้อ่านปุ๊บคุณพศกับแก
เอ๊ะคิดอะไรกับพี่
สองคนนี้
สลับกันแก้ไปมา
คิดอะไรกับพี่ออฟแล้ววะเนี่ย
ค่ะคิดถึงพี่ออฟค่ะคิดถึงพี่ออฟนะคะ ก็เป็นตัวแทนศิษย์เก่าแล้วก็ศิษย์ปัจจุบันของอุเทนถวายนะคะบอกว่าการเดินขบวนเนี่ยเพื่อยื่นหนังสือทั้ง4ที่ในวันนี้นะคะเพื่อคัดค้านการย้ายอุเทนถวายแล้วก็ขอให้อุเทนถวายเนี่ยมีเอกภาพในการบริหารการศึกษานะคะขอให้หยุดการย้ายบุคลากรของอุเทนถวายขอให้มีคนกลางในการเจรจา
ครับ อืม
โดยไม่มีส่วนได้ส่วนเสียนะคะแม้ตอนนี้มีการประชุมไปแล้ว2 ครั้งแต่ก็ยังไม่มีความชัดเจนนะคะมีเพียงการออกมาแถลงว่าจะให้อุเทนถวายย้ายไปที่ใหม่ซึ่งนักศึกษาปัจจุบันเนี่ยก็ยังเฮ้ย
ไม่ยอม
ไม่รู้ว่ามันจะย้ายไปที่ไหนเพราะมันยังไม่ชัดเจนนะคะ
ใช่ไหม ครับ
ไม่มีหนังสือคำสั่งใดๆออกมาเป็นลายลักษณ์อักษรว่าจะไปที่ไหนกันแน่
อืม
ซึ่งในหนังสือเนี่ยมีการกำหนดระยะเวลาไว้ให้แล้วนะคะว่าหน่วยงานที่ไปยื่นหนังสือเนี่ยจะต้องทำยังไงหากไม่ดำเนินการตามข้อเรียกร้องและยังไม่มีความชัดเจนก็จะมีการยกระดับการเคลื่อนไหวโดยใช้มาตรการเข้าไปกดดันตามกระทรวงต่างๆต่อไปเขาว่าอย่างนั้น
ครับ
ทัวร์มาลง ทัวร์มาลง